นี่ ตัวตัวเจ้าปัญหานะคะ ตัวที่กินผักคะน้าของเรานี่ นี่นี่ลิซ่าดูสิลูก เอาลูกัสไม่กลัวเหรอ ผัดออกมานะคะ แทบจะไม่เห็นคะน้าเลยนะคะ เมื่อกี้ใส่เข้าไปเยอะๆ อร่อยไหมพี่ลูกัส
อร่อย
ก้านผักเหลืออยู่แต่ของลูกัส ลูกัสลูกัสกินผักหมดเลย สวัสดีค่ะ มาพบกับอีสานฮอลแลนด์ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะมูจะพามาดูต้นคะน้าที่ปลูกไว้นะคะ มันมีสัตว์มากัดกินทุกใบเลยนะคะ
สวัสดีครับ
อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวให้พี่ลูกัสช่วยถือคะน้าให้แม่ เอ่อ คือมันเป็น มันไม่อ่อนนะคะ มัน มันต้นเล็กแต่ว่ามันแข็งแล้วมันจะมีบางต้นที่แบบ เนี่ย อย่าง อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือสามารถผัดก้านได้ แต่ มันจะมีต้นเล็กๆ พวกนี้มันจะขิง มันสิขิงหมดแล้วนะจ๊ะ มันติดกันเกินไปเนาะ ก็เลยสิแบบ มาถอนออก เอาลิซ่า มานี่แล้ว นี่นะคะ อ่ะ ถือ เราก็จะกินแต่ใบมันนะคะ เอาใบมันไปผัดเนาะ นี่เป็นการปลูกคะน้าครั้งแรกในชีวิตที่เกิดมา เอา เอาเร็วเด็กหน่อย ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ อยู่เมืองไทยก็ไม่เคยปลูกนะคะคะน้านะ มีแต่ซื้อกินเนาะ นั่น หอยทากจริงๆค่ะทุกคนนี่ไง ลูกาลิซ่ามานี่ ลูกาลิซ่า มานี่ลูกมาดูหอยทากเร็วสลัก ก็มาสลักไกลกัน นี่ ตัวตัวเจ้าปัญหานะคะ ตัวที่กินผักคะน้าของเรานี่ นี่นี่ลิซ่าดูสิลูก เอาลูกัสไม่กลัวเหรอ อ่าให้น้องดูสิลิซ่าดูดู ดู สลัก นี่ มันกินมันกินคะน้าของเรา
เข้ามาจ้ะ
แล้วถามว่าเสียดายไหมคะน้าก็ ไม่เสียดายหรอกค่ะ
ชอบ ชอบ
ดู
มาชอบ
เออสลักมันอยู่ในนี้ คือต้นแบบนี้จะ
อากู
ไอ้ที่มันมีที่ก้านใหญ่ๆแบบนี้ก็ยังจะเก็บไว้อยู่นะคะ ให้มัน
ชอบ
มัน แต่ว่าที่ที่เป็นต้นขิงๆเล็กๆขิงๆแบบนี้ ไม่น่าจะไหวแล้ว แล้วก็กินแต่ใบมันก็แล้วกันเนาะ <laughs> สลัก ปลูกคะน้าปีแรก สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แต่ก็กินใบมันได้อยู่เนาะ มันมันน่าจะเป็นคะน้าพันธุ์เล็กด้วยแหละคิดว่านะ เว้ยตกใจเวียสลักปะปะ นี่เออนี่อีกตัวหนึ่งค่ะนี่ ตัวปัญหานะคะ
เราใช้
ฮ้อนฮ้อนจ้ะมือนี่ฮ้อนค่ะฮ้อนแน่นี่มือนี่สามสิบสององศาดิ สามสิบสององศาที่เนเธอร์แลนด์เทียบเท่ากับ บ้านเราก็เกือบสี่สิบองศานั่นแหละ เพราะว่าที่นี่ประเทศเนเธอร์แลนด์ทางยุโรปนะคะอาจจะอยู่ใกล้กับพระอาทิตย์มากกว่าบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิประมาณนี้ก็คือแบบ จะร้อนมากๆเลยนะคะสามสิบสององศา ดู คะน้าที่มัน ที่มัน มันแข็งแข็งจ้ะนี่ แข็งค่ะแข็งแน่ดินี่นี่ก็แข็งเลยดินี่ โอ้ ได้กินแต่ใบนะคะน้านะ ฮะลิซ่ากินไหม กินไหม
No.
ผักปลอดสารพิษนะลูก ไม่กินเหรอ ลิซ่า ลิซ่า สู้ไหม สู้ไอเยี่ยมทำไงลิซ่าทำเยี่ยมได้ยังเอานิ้วไหนเยี่ยมนิ้วไหน ไม่ใช่นิ้วนี่ นิ้วโป้ง yes เยี่ยม ไม่เมาแล้วใช่ไหมลูกแม่กับลูกนะคะอัดยาไปคนละเม็ดนะคะ
Ga.
อืมแล้วก็เปิดกระจกหน้าต่างด้วยนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้ให้ให้อากาศถ่ายเทเข้ามาเวลาเราขับรถเนาะมันจะได้มีลมเข้ามามันจะได้ไม่เมารถนะคะ ลำไยเจ็ดยูโรเก้าสิบห้าเซนต์ ฟักทองก็แพงเหมือนกันนะนี่ลูกละเก้านี่เกือบสิบยูโรลูกละ เก้าสิบยูโรขึ้นโอ้ แพงเหมือนกัน กลับมาจากร้านเอเชียก็ไม่ยอมนอนนะคะนี่ อ้าว บอกว่าจะลงมาข้างล่างนะลงข้างล่างเหรอลูกไม่นอนเอาลงเอง ลงแบบนี้เลยนะ ค่ะวันนี้อาหารเย็นนะคะมุจะมาทำผัดมาม่านะคะผัดมาม่าซีอิ๊วนะคะใส่ใบคะน้าอ่อนนะคะ อ่อนแต่ก้านแก่นะคะใบอ่อนก้านแก่ก็จะผัดสองแบบนะคะวันนี้ก็เนี่ยค่ะคะน้าแล้ว ก็จะผัดเส้นบุกนะคะของมูจะทานเป็นลองทานเป็นผัดซีอิ๊วเส้นบุกนะคะแล้วก็ ผัดมาม่าซีอิ๊วนะคะให้กับพ่อกับลูกทานนะคะทั้งหมดนี้มีสามห่อนะคะลวกลวกมาม่าสามห่อนะคะของมูมูจะใช้เป็นกุ้งนะคะส่วน ของพ่อและเด็กๆนะคะก็จะเป็น ผัดซีอิ๊วไก่นะคะ นี่นะคะ เนื้ออกไก่นะคะที่หมักแล้วนะคะ ผัดออกมานะคะ แทบจะไม่เห็นคะน้าเลยนะคะ เมื่อกี้ใส่เข้าไปเยอะๆ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับมาม่าผัดซีอิ๊วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ได้เวลาเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับ ผัดซีอิ๊วนะคะ ได้เวลาทานอาหารเย็นแล้ว ลิซ่า ลิซ่านอนนะคะ ลิซ่านอน
Is er
เออ
Wie zit dit?
เอาเอาจานมาเร็ว เดี๋ยวแม่ตักให้ อันนี้มันก็คือเส้นมาม่านะ
Wie zo?
สรุปผัดมาม่ามันอร่อยกว่าผัดเส้นบกนะคะ
En vlees.
แต่เส้นบกก็
Kip.
<laughs> มันก็อย่างว่าแหละเนาะ
Een kip.
Skip.
ขนุ
Kip.
เอาไก่เอาไก่เยอะๆหน่อย
Nee, eerst mee beginnen.
ขนุ
Met een eerst.
กลัวกลัวทานไม่หมด เอาไปแค่นั้นก่อน เอาป้าป้ามา
Mm. Mm.
ลิซ่าเดี๋ยวไว้ค่อยทานทีหลังเพื่อนนะ โอ้ยังเหลือ เหลือสำหรับมุไว้ทานพรุ่งนี้หลังเลิกงานอีกนะคะนี่ อร่อยไหมพี่ลูกา
อร่อย
กิ๊บกิ๊บ
Bak, bak.
ป้าป้าหิวไหมป้าป้าแฮปปี้เอาขนมป้าป้า
Ja, ik heb twee keer op scherp.
เออลองชิมดูก่อน อร่อยไหมลูกกัส อืม อืม มาคุยกัน
Lekker mama.
พูดสอง ผัดซีอิ๊วเส้นบุกนะคะมันจะกรุบกรุบนะคะสำหรับผัดซีอิ๊วเส้นบุก มันก็สู้ผัดมาม่าไม่ได้ค่ะเส้นมาม่าเส้นหมี่เนาะ แต่รสชาติมันอร่อย เส้นบุกที่มูใช้ทั้งหมดนี้ประมาณ หกแคลนะคะ ป๊าป๊า จานที่สอง โอ้ ลิซ่าไม่มียังไม่ได้ยินเสียงลิซ่าตื่นเลยนะคะนางนอนอยู่ข้างบน ถ้านางตื่นนางจะร้องเรียกหรือว่าร้องไห้นะคะ Deze en pad thai was lekker. Wat lekkerste.
Partij. Dat is ook lekker, maar partij. eh,
Pad thai uh, met uh, ook zuur.
Ja.
Hm? Alles smaak.
Mhm.
ป๊าป๊าบอกว่าชอบผัดไทยมากกว่านะคะ อันนี้ก็อร่อยแต่ว่า ชอบผัดไทยมากกว่า คะน้าจะไม่รู้ว่าจะได้ทำหมูกรอบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคะน้ามันไม่ค่อยสวยเนาะ จะทำหมูกรอบก็เสียดายหมูกรอบค่ะ
Kanaal.
ก็เลยเอามาผัดซีอิ๊วผัดผัดซีอิ๊วใส่ข้าวผัด
แม่
ก็แล้วกันนะคะ เบิ่งพ่อเย่ดิ ก้านมันแข็ง
แม่
ฮะ
Kanaal.
อืม ผักคะน้าเดซิกรุนเทเทศผักคะน้า
Kanaal. Kanaal.
เอาลูกกากินคะน้าหมดเลยเหรอ เอาลูกกากินผักหมดเลยนะคะ ของพ่อเอ็ดดี้ ยังมีก้านผักเหลืออยู่แต่ของลูกัส
Op.
ลูกัสลูกัสกินผักหมดเลย ผักคะน้าอร่อยไหม อ๋อ ลูกัสอ่ะกุ้งกับเออยัดเข้าไป
Mhm.
วันนี้คนสวยกินข้าวทีหลังเพื่อนนะคะ เพิ่งตื่นนอน ตอนนี้ลูกัสลงสระว่ายน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องกินข้าวก่อนลูก ให้น้องกินผัดมาม่าก่อนเนาะ หนูกินอิ่มแล้วเดี๋ยวหนูไปเล่นด้วย หนูหิวข้าวเหรอ
Uh, uh, zwembad lek van onderaan. Kijk maar hier. Water. Daaronder zit water.
ยะ อร่อย
Kijk.
ส้อม
Zon.
อันนี้คือช้อน ช้อน แล้วก็ส้อม
Zon.
ส้อม
Zon.
จาน
Zon.
ก๋วยเตี๋ยว
Tokio.
เส้นมาม่า เอาจากสีอื่นอย่าง
Jam.
สลัง <laughs> มันเหมือนงูใช่ไหม หนูกินงูเหรอ เอากินงูสิ
Mm.
เร็วๆ
Papa.
เออเร็วๆรีบกินเดี๋ยวไปเล่นน้ำกับป๊าป๊ากับพี่ลูกกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ลิซ่า บ๊ายบาย
Doe Lucas. <laughs> Doe Lucas. Lucas, Lucas stout. Lucas stout.